อาบเพื่อชำระกายที่มันแปดเปื้อนฝุ่นละอองธุลีมันเหนอะหนะ เมื่ออาบน้ำไปแล้วมันทำให้ใจสบาย พระธรรมคำสอนที่เราสดับรับฟังก็เหมือนกันมันทำให้จิตใจของเรามันเกิดความสบายทำให้ใจของเราอยู่กับตัวเอง คนบางคนเนี่ยไปฟังธรรมแล้วใจมีความสุข ฟังแล้วเกิดความรู้ความเข้าใจสมัยเก่าก่อนเนี่ยคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายญาติโยมหลายท่านมาพูดมาคุยให้ฟัง สมัยเก่าเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้ว่าบุญเป็นบุญบาปเป็นบาปมันเป็นอย่างไร แต่ตอนหลังมาฟังพระมาเปิดสถานีวิทยุมาฟังครูบาอาจารย์ ฟังใหม่ๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร แต่พอฟังไปนานๆเริ่มเข้าใจว่าบุญคืออะไรบาปคืออะไร อะไรคือความชั่วอะไรคือความดีเนี่ย การฟังแล้วมันเป็นปัจจัยทำให้เกิดปัญญา พอเกิดปัญญาแล้วติดเสียงธรรมฟังธรรม ไม่อิ่มไม่เบื่อในการฟังเขาเรียกว่าสัทธรรมโสตุกามตา เป็นผู้ใคร่ในการสดับตรับฟังธรรมในใจเป็นบุญนะญาติโยมนะ อิ่มในธรรมเขาเรียกธรรมะปีติสุขังเสติ ความอิ่มในธรรมเป็นปีตินะเป็นปีติเป็นความอิ่ม อิ่มอาหารกายทำให้ท้องอืดแต่ว่าอิ่มใจเนี่ยโอ้ยมันไม่เบื่อไม่หน่ายนะญาติโยมนะคนปฏิบัติธรรมเนี่ยนั่งสมาธิทั้งวันเดินจงกรมทั้งวันไม่เบื่อ เนี่ยมันความอิ่มในธรรมมันต่างกัน เขาเรียกว่าเป็นนิรามิชุนิสุขคือสุขที่ไม่อิงอามิเป็นความสุขที่สะอาด เหมือนน้ำที่มันใส สะอาดและเราทานเนี่ย มันทานสนิทใจมันอิ่มทานและอิ่มฉันใดเพราะฉะนั้นการฟังธรรมเนี่ยญาติโยมนะ เราฟังแล้วมันจะเกิดสติเกิดปัญญาความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นจากการปัญญานะมันจะเป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุด วันนี้เราก็มาฟังพุทธศาสนสุภาษิตก่อนที่จะได้สดับรับฟังธรรมกัน นำมาจากคัมภีร์ขุททกนิกายแห่งพระธรรมบทเพราะเป็นบทสั้นๆแล้วก็นำมาขยายความให้สาธุชนได้สดับรับฟังอันเป็นพุทธพจน์บทบาลี ที่เราเรียนแล้วฟังแล้วจะได้เข้าใจ ใน พระธรรมบทข้อนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องมนต์ เรื่องความบริสุทธิ์และเรื่องไม่บริสุทธิ์นะ อย่างอสัชชายมลามันตา มนต์ ไม่มีการท่องบนสาธยายนะเป็นมลทิน พระสูตรมนต์คาถาสุภาษิต ที่จำติดปากคล่อง หมั่นท่องขาน ควรท่องให้จำมั่นทุกวันวาน ทิ้งไว้นานเลือนหล่นเป็นมลทิน ถึงคราวกวดสวดมิได้ไม่สะอาด ผู้เป็นปราชญ์ตำหนิกล่าวติฉิน ท่องบนทุกเช้าเย็นเป็นอาจิน ย่อมติดลิ้นคล่องปากดีมากมายเนี่ยเรื่องของ การสาธยายมนต์ มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ชีวิตของเรานั้น อยู่กับบุญกับกุศลเป็นการเจริญสมาธิกุศล สาธุชนหลายท่านเนี่ยสวดมนต์ ว่างตอนเช้าก็สวดตอนเช้าว่างตอนเย็นก็สวดตอนเย็น ว่างตอนกลางวันก็สวดตอนกลางวัน แล้วก็ยังมีคนมาถามอีกนะว่า หลวงพ่อ สวดมนต์สวดเวลาไหนดี ก็เหมือนการกินข้าวนะญาติโยม กินข้าวจะกินเวลาไหนที่มันจะดี ก็กินเวลาต้องการนะ ถ้า เราจะไปเลิกถือเลิกถือยามกินตอนนั้นแต่ไม่ได้หรอกญาติโยมพร้อมเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นโยม นะพร้อมเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นเหมือนการสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นหรอกพร้อมเมื่อไหร่สวดเมื่อนั้นเหมือนเราจะเข้าห้องน้ำเนี่ยจำเป็นไหมต้องเลือกเวลา โอ้ยังไม่ถึงสามโมงเช้าเก้านาทียังเข้าไม่ได้เดี๋ยวขี้แตกโยม เดี๋ยวยังไม่ถึง ห้าโมงเย็นนี่ยังอาบน้ำไม่ได้เดี๋ยวโยมมีปัญหา เพราะฉะนั้นพร้อมเมื่อไหร่เอาเมื่อนั้น การสาธยายมนต์ก็เหมือนกันการท่องบนสาธยายถ้าเราไม่สวดไม่สาธยายนะ มนต์มันเป็นมลทินคือสวดไม่ได้โยมลืม นึกถึงโยมคนนั้นนึกถึงหลวงพ่อคนนี้นึกจะเรียกชื่อเรียกขานเห็นหน้าจำได้ แต่นึกชื่อไม่ออกเนี่ยเริ่มแล้วโยมเริ่มความแก่เริ่มเตือนสติเราแล้วอย่างนี้เริ่มเตือนแล้ว ไอ้ความแก่ความชราเนี่ยมันบ่งบอกกาลเวลาที่เราจะต้อง เตรียมพร้อมซ้อมใจแล้วมันมันเตือนแล้วโยมมันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นลางพูดง่ายๆเป็นลาง เป็นนิมิตเครื่องหมายบอกบอกว่าเราเดินทางมาถึงไหนแล้ว สมัยเก่าพอเห็นหน้าป๊อบจำหน้าจำชื่อได้แต่สมัยนี้เห็นหน้าปั๊บนึกชื่อไม่ออก นึกว่าจะสวดบาลีข้อนี้นึกสวดไม่ออกนึกจะพูดบาลีจำได้คำแปลนึกบาลีไม่ออกก็มีนะ นึกถึงภาษาอังกฤษที่ไปอยู่ต่างประเทศ นึกว่าจะพูดนึกศัพท์ไม่ออกดูมันเริ่มอะไรมันเสื่อมทรุดเสื่อมซาลงทุกทีเออทำไมเป็นอย่างนี้นี่คือความไม่เที่ยง นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสังขาร สังขาราสสตานัตถิสังขารทั้งหลายชื่อว่าเที่ยงย่อมไม่มีนะ มันก็หลงลืมมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามัน มันเป็นมลทินนั่นแหละเพราะว่าเราไม่สวดไม่บ่นไม่สาธยายภาษาอังกฤษภาษาไทย ถ้าเราไม่ฝึกเขียนฝึกหาอ่าน ภาษาต่างประเทศก็เหมือนกันทุกภาษานั่นแหละ บทมนต์ทุกชนิดถ้าเราไม่บ่นไม่สาธยายโอ้ปาติโมกข์เนี่ยอาตมาสวดมาตั้งแต่เป็นสามเณร มาตอนนี้ไม่ค่อยคล่องตัวเลยหนึ่งวัยอายุสังขาร มันล่วงเลยไปก็เลยทำให้บทมนต์ต่างๆพระธรรมคำสอนที่เราท่องบ่นสาธยายนะมันมันไม่มั่นคง นี่คือเรื่องของอนิจจังญาติโยม อนิจจังคือความไม่เที่ยงนะเอาอะไรก็ไม่แน่นอนนะ มันไม่เที่ยงแน่แท้แน่นอนก็เปลี่ยนแปลงวันนี้จำได้วันพรุ่งนี้ไม่แน่เราจะนึกไม่ออกก็ได้ นะเรื่องมนต์เราต้องสาธยาย แล้วก็การสวดมนต์สวดพรมันจะทำให้จิตใจของเราบริสุทธิ์ ใจมันอยู่กับตัวเองไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นใจไม่ต้องไปคิดถึงลูกถึงหลานเนี่ยคนสวดมนต์อยู่กับตัวเอง ใจของเราบริสุทธิ์ภาษาบาลีว่าสุทธิ แต่ถ้าเราไม่สวดมนต์เราก็ไปนั่งคุยกันไปนินทาคนนั้นไปว่าคนนี้นะ เวลาอยู่บ้านก็นินทาลูกนินทาหลานเอาแฟนมาสาธยายเอาลูกมาบ่นให้กันฟัง เวลามาวัดก็นินทาเจ้าอาวาสนินทาพระนินทาเณรใช่ไหมญาติโยม <laughs> โอ้โยมนี่ก็เหลือเกิน เวลามาหาอาตมานี่มาหน้ากุฏิหาเรื่องมานินทาโยม ทั้งๆที่มาวัดเอิมจะยกย่องพระยกย่องเณร <laughs> มันนินทาเจ้าอาวาสมานินทาพระนินทาเนี่ยเอ้าโยมจะมาทำไมเนี่ย <laughs> มันหาเรื่องจริงๆอะโยมนี่ก็แสดงว่าจิตมันไม่บริสุทธิ์ เพ่งโทษตนเป็นบัณฑิตเพ่งโทษความผิดของคนอื่นเป็นพาลเนี่ยบัณฑิตท่านสอนกันอย่างนั้นนะโยมนะ อ่านี่หลวงพ่อหลวงตา หลวงตาบุญช่วยก็ชอบพูดแบบเนี้ย ญาติโยมมาก็ชอบพูดอย่างนี้อาตมาก็นำเรื่องโยมมาพูดมาคุยก็มาเล่าให้โยมฟัง อ่า ไม่ใช่เรื่องขบขันนะโยมมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ถ้าเราไปพูดไปนินทาคนอื่นมันก็ ยกความดีใส่ตัวสิ แสดงว่าเราเหนือเขาน่ะ เอาความดีใส่ตัวแล้วก็ยกความชั่วให้แก่คนอื่นนะถ้าเราไปพูดถึงคนอื่น แต่ถ้าเรามาดูตัวเองมันก็ทิ้งคนอื่นก็เท่านี้มันก็สุทธิเข้าถึงความบริสุทธิ์ อันนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เหมือนกันสุทธิอสุทธิปัจจตังนะความบริสุทธิ์หรือความเศร้าหมองเป็นเรื่องจำเพาะตน ความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์เป็นเรื่องจำเพาะตน โบราณท่านพูดว่าไงชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์อย่าเอามาพูดมากล่าว ปัจจุบันทุกวันเนี่ยโอ้ญาติโยมเอ้ยน่าเป็นกรรมเป็นเวร เอาพระพุทธมายำเอาพระธรรมมาหยิบย่ำยี เหยียบย่ำพระสงฆ์ เรียกว่าขายพระพุทธขุดพระธรรมยำพระสงฆ์นั่นแหละ เรื่องไม่เป็นเรื่องเอามาเอาบาปมาใส่หัวตัวเอง อาตมาเห็นข่าวการบ้านการเมืองเขาทำกันใส่ร้ายป้ายสียิ่งไปด่าพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยโอ้ยมันบาปหนักโยมเอ้ย ทำไม ทำไม จึงมาหาเหาใส่หัวตัวเองนะหาเหาใส่หัวตัวเอง จริงๆเราก็น่าจะเมื่อร่างกายมันแปดเปื้อนมันไม่สะอาดเราก็อาบน้ำจิตใจของเรามันน่าจะหาความบริสุทธิ์นะ นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์เป็นเรื่องจำเพาะตนอย่าเอาเขามายุ่ง ความบริสุทธิ์เพราะไม่ทำกรรมเป็นบาป ที่ชั่วหยาบทั้งมวลโดยถ้วนถี่ ไม่บริสุทธิ์เพราะทำกรรมชั่วมี ทั้งสองนี้จำเพาะเจาะจงตน บริสุทธิ์เพราะลดหมดกิเลส คุณวิเศษสูงค่าปรากฏผล ไม่บริสุทธิ์เพราะกิเลสเหตุกังวล ยังเผาลนตนอยู่พึงรู้ตัว ใครทำความดีคนนั้นใจจะบริสุทธิ์นะโยมนะ ใครทำชั่วคนนั้นใจเศร้าหมองนะโยมนะ คนคิดด่าคนนั้นคิดด่าคนนี้ใจมันมัวหมองนะนะ ใจมันเป็นบาป พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องบาปเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ใจจะด่าเขาเป็นอะไรใจของเราก็ต้องถึงก่อน จะด่าให้เขาเป็นสัตว์เป็นวัวเป็นควายใจของเราก็ต้องเข้าถึงความเป็นอันนั้นก่อนไม่ใช่ใครเป็นอะเรานะโยมเราเป็น ภาษาพระอภิธรรมเขาเรียกว่าจิตตชรูป เสียงน่ะมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิต พอจิตคิดจะด่าให้เขาเป็นควายจิตนึกถึงตัวควายเป็นภาพออกมาแล้วควาย จะด่าให้เขาเป็นสุนัขใจเราต้องนึกถึงสุนัขก่อนเลยว่าสุนัข จะนึกเขาให้เป็นเฮียนะเป็นตัวแลนตัวเฮียเนี่ย ก็ นึกถึงตัวแลนตัวเฮียแล้วก็ว่า อาเฮียว่า <laughs> <laughs> ขออภัยนะญาติโยมนะ ไม่ใช่ว่าใครหรอก นี่คือพูดถึงเรื่องจิตให้ฟังญาติโยม ไม่ได้บอกไปว่าใคร ให้ดูตัวเอง อืม บางทีเราเนี่ยมันโอ้เรื่องกิเลสตัณหาหน้ามืด มันไม่มองใครหรอกนะ มันมองแต่ตนเองว่าดีคนอื่นชั่วเลวทั้งหมด ไอ้คนประเภทอย่างนี้มันอยู่กับใครยากนะ การจะอยู่ในโลกใบนี้มันต้องมีธรรมะนะมีธรรมะอยู่ในจิตใจ ถ้ามีธรรมะอยู่ในจิตใจเราก็มองเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกเนี่ย มันก็จะทำให้เรานั้น ยกระดับจิตใจของเรานะให้สูงขึ้นสูงจากความเป็นคนทำคนให้เป็นมนุษย์จากมนุษย์เขาเรียกว่ามนุษย์มนุษย์โสเนี่ย ตัวเป็นคนแล้วยังไม่พอนะญาติโยมนะคออยากอยากสักแต่ว่าคน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตัดช่องย่องเบาลักขโมยเนี่ยนี่แสดงว่าเป็นเพียงแค่คนคออยากอยากสักแต่ว่าคน กินเหล้าเมาเบียร์ ไม่ได้ยกจิตใจขึ้นความเป็นมนุษย์เดินไปอ้อแออ้อแอมันหมาเมาข้างถนนเดิน วัดของอาตมาอยู่วัดบางยี่ขันสมัยเก่าลงเหล้าบางยี่ขันเนี่ยสี่โมงเช้าเขาจะเอาสาเหล้ามาเทข้าง ผนังตึก ที่ลงเหล้าไอ้หมาวัดมันก็ไปกิน ไปกินสาเหล้าในยมบางยี่ขัน เวลามันกินสาเหล้ามาเต็มที่เมาแอ้เลยโยมเดินสองขาหน้าเดินไปข้างหน้าเดินยกเออเหมือนกับคนเมาเลยโยมอาตมาเห็นขำอยู่แล้ว เนี่ย เออความเมาเนี่ยหมาเมากับคนเมามันไม่ต่างอะไรกันนะไม่ต่างอะไรกันเลย นั่นน่ะ คือจิตใจมัน มันใช้ไม่ได้อะนะคือคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมนะไม่ได้เป็นมนุษย์เลย คนเป็นมนุษย์โอ้ยจิตใจงามไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ลักทรัพย์ขโมยของใคร ไม่ประพฤติผิดศีลกาเมไม่หลอกลูกลวงลูกหลานไปผิดศีลผิดธรรม ไม่โกหกพกลมไม่กินเหล้าเมาเบียร์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่แต่ตัวแต่ใจไม่ใหญ่ตามตัวแต่กินเหล้าเมาเบียร์เมาขึ้นมาเนี่ยพูดเหมือนกับ แม่อย่าให้บอกเลยญาติโยม เรื่องของการกินเหล้าเมาเบียร์นะมันไม่มี คนเลยนะอยู่ในนั้นมันเลือดสัตว์ทุกชนิดเลือดงูเลือดนกเลือดหมูเลือดหมา เลือดสิงโตนะ มันก็เป็นทุกอย่างนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งชั่วอย่าเอามากลัวทางด้านจิตใจเราเว้นได้เนี่ยญาติโยม เออหลวงพ่อมหาบุญช่วยตอนนี้เป็นหลวงพ่อเขาเรียกเยอะญาติโยมพ่ออายุมากแล้ว เขาเรียกว่าหลวงพ่อว่างั้น หลวงพ่อพูดให้ฟังว่าไม่ต้องจำลูกลูกหลานหลาน ว่าให้งดเว้นให้มีศีลห้ามันจะยกระดับจิตใจของคนให้เป็นมนุษย์นะ หลวงพ่อพุทธทาสท่านพูดคติธรรมไว้ดีญาติโยม เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน